สวัสดีจ้า มื้อนี้กินข้าวกับ อั่น ทอดไข่ปลา ขั่วไข่ปลา ไข่ปลาตะเพียนโตใหญ่ใหญ่ ไข่เต็มท้อง เป็นไข้กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ กับ อั่น ต้มหัวหมู กับแจ่ว กับบักเขือ แนวกินเป็นตาแซ่บ แต่คนกินบ่ค่อยได้ จักเป็นอิหยัง อากาศก็เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน อืม ไข่ปลา กินกับอันนี้มันค่อยจัดจ้าน จัดจ้าน จวดจ๊าด อืม เนี่ย เบิ่งข่าวเนาะ ผีมายาอิหยังเกาะ ที่ว่าขาย อั่น ขายฝันนั่นล่ะ ลงทุนหกพันได้กำไรสิบห้าล้าน มันเป็นไปบ่ได้ดอก พวกนี้ขายฝัน ขายฝันให้คนจั่งเรานี่ล่ะ หลอกลวงต้มตุ๋นนะคะ อย่าไปหาเชื่อ อยากจ่อยก็แค่กินน้อยน้อยก็จ่อยแล้ว ญ้อนว่าคนมันบ่อยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง มันมัก มักหลอกเจ้าของ หลอกเจ้าของบ่พอ หลอกคนอื่นนำ อยากขาวอยากใสก็ทาครีมทาแป้งธรรมดานี่ล่ะ หาซื้อหยังมากินในร่างกายเรา เป็นผลเสียระยะยาวนะคิดว่า อย่าหาเฮ็ด หาเชื่อ โลกความเป็นจริงก็คือเราเฮ็ดนา เอ้า เราเฮ็ดนา เราได้ข้าว เราขายข้าว อืม โลกความเป็นจริง โลกของความหลอกลวงก็คือ คิด คิดเอาอะ ลงทุนน้อยน้อย แล้วก็ว่าได้หลายหลาย บัดนี้ก็ว่าขายยาลดน้ำหนัก บ่เป็นจริงคือเขาว่า ถ้ามันขายง่ายปานนั้น เขาก็เอาแต่ อั่น เรื่องดีดี คอนเทนต์ดีดีมาเฮ็ดล่ะเนาะ ให้คนเชื่อ อั่น บัดที่ อั่น ความล้มเหลวเขาบ่มาประจานเจ้าของดอก ตอนที่เขาขายอยู่นั่น อือ กินพริกให้มันส่วง โชคดีแล้ว ที่เรามีนา เฮ็ดนา ได้ข้าว นี่คือความสุขที่แท้จริง อันที่พวกนักธุรกิจใหญ่ โพสต์โชว์รถโชว์หยัง โชว์กระเป๋า โชว์รถ โชว์ แหวน แต่มันหลอกลวงแหละ ขออภัย มื้อนี้กินข้าวบ่แซ่บอีหลี เป็นไข้เนาะ แนวกินก็น่ากินอยู่แต่ว่ากินบ่ได้ อันนี้คือ เรื่องจริง บ่ได้เมกบ่ได้ เฮ็ดคอนเทนต์กินแซ่บ กินจั่งใดว่าจั่งซั้น แซ่บก็ว่าแซ่บ บ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บ ได้เจ็ดนาที บ่มีขายฝัน ข้าว ข้าวเรา เรากิน เรากินเราซื้อมา ผักเราเก็บเอาอยู่สวน แจ่วเราปลูกพริก เราได้แจ่ว บ่ขายฝันแน่นอนอันนี้ บ่หลอกลวงต้มตุ๋น นา สถานที่นั่งกิน สถานที่เรา นานาเรา บ้านบ้านเรา อันนี้คือโลกความเป็นจริง มื้อนี้อิ่มแล้ว อย่าลืมกดติดตาม สวัสดีจ้า